เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจสาวที่มีความเชื่อและความศรัทธาในปู่อือรือเป็นอย่างมากสำหรับคุณเต้จารุณี เจ้าของเพจเมียหรั่งฟังลำ เพจที่แชร์เรื่องราวประสบการณ์และสตอรี่สุดแซ่บเพื่อคุณผู้หญิงในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหมอลำ แนะนำเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์ สินค้าคุณภาพและความเชื่อในเครื่องราง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์จนได้ใจแฟนๆที่ติดตามกันเป็นอย่างมาก และเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา คุณเต้ได้ตั้งใจเข้าร่วมพิธีบวงสรวง และเททองหล่อรูปเหมือนเจ้าปู่อือรือนาคราช งานนี้จะปังขนาดไหนไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต้นะคะ หรือเจ้าของเพจเมียหรั่งฟังลำค่ะ คือเป็นคนที่เชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว คือเป็นคนอีสานเนาะก็คือเราก็เกิดมาแล้วก็หล่อหลอมมาด้วย
เรามาทำบุญวันนี้
สิ่งก็คือเรื่องราวก็ได้ฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นนิทานเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
เราเป็นพระพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับเรามา
พอก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้มาเลยพอประมาณเมื่อปลายปีนะคะ
ร่วมงานกัน เราร่วมบุญกัน 10 บาท 20 บาท 5 บาท
ได้มีโอกาสมาทำพิธีบวงสรวงที่คำชะโนดก่อนแล้วเรามีความรู้สึกแบบ
ก็ได้ นะครับ เราทำบุญแล้วก็ได้บารมีนะครับลูกอันนี้เห็นไหมคนมาเยอะมากมายเลย
มันมีความศรัทธาเข้ามาในข้างในใจเราจริง
เด็กๆมาร่วมทำบุญนะครับเพราะว่า
ๆแล้วเรามีความรู้สึกว่า
เรามาบริจาคแล้วได้อะไร
หลังจากที่เรากลับไปเนี่ยเร
นะอันนี้ เราร่วมทำบุญเราได้
เกิดปาฏิหาริย์
าเกิดปาฏิหาริย์แล้วเรามี
บุญได้ความดีลูกนะ
ทำอะไรแล้วมันมีความรู้สึกว่ามัน
ขออนุโมทนาบุญกับพันจ่า
ไหลลื่นจากที่เคยติดขัดแล้วมันไหลลื่นแล้วก็เลย
อากาศเอกกัมปนาท
มาเนี่ยครั้งที่สองแล้วจากคำชะโนด
ชัยพิเศษพร้อมครอบครัว
ก็มาที่นี่แล้วก็พาพ่อกับแม่มาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ได้มาพระอาจารย์ได้บอกว่าวันนี้จะมีการบวงสรวงนะคะ
1,200 บาทครับสาธุครับ
แล้วก็หล่อองค์ปู่อือลือเราก็เลยแบบว่า โอเค อย่างนี้เลยขอร่วมเป็นประธานอุปถัมภ์เลย แล้วก็เลยแบบว่าบินมาจากภูเก็ตนะคะบินมาถึงเมื่อคืน
คณะกรรมการครับผมขอกระดาษ A4 สัก 4-5แผ่นนะครับตรงนี้นะครับ
แล้วก็เสร็จพิธีก็ต้องบินกลับเนี่ย ศรัทธามากขนาดสามีเพิ่งมาจากต่างประเทศนะก็
มีเศรษฐีใจบุญมา
ให้นอนอยู่ที่บ้าน
ร่วมเยอะมากนะครับกระดาษหมดแล้ว
แล้วก็เราก็มาที่นี่
วันนี้พอได้มาร่วมพิธีใหญ่ขนาดนี้รู้สึกไงคะ
นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับ
รู้สึกตื้นตัน แล้วรู้สึกว่าแบบว่า
ห้างหุ้นส่วนจำกัดยิ่งเจริญอำเภอเชียงขวัญ 101 500 บาทนะครับ
รู้สึกตื้นตัน แล้วก็มีความรู้สึกว่า
สาธุครับ
ความศักดิ์สิทธิ์อะค่ะมีจริงนะคะ ถึงว่าเราจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะคะ มีจริง ๆนะคะ อย่าลบหลู่นะคะ จริง ๆแล้วเราก็เป็นเพจอะเราเป็น
ท่านมาแล้ว ท่านหิว
มีหลาย ๆคนถามว่า
ท่านอยากดื่มน้ำนะครับเชิญท่านเดินรอบๆบริเวณประรำพิธีเชิญรอบๆบริเวณศาลปู่อือลือเรามีเศรษฐีใจบุญมาจัดตั้งโรงทานน้ำดื่มและอาหารนะครับ
ทำไม ถึงตั้งชื่อว่าเมียหลังฟังลำเอาจริง ๆ นะก็อยากบอกตั้งแต่แรกว่าเราก็เป็นคนอีสานเนาะสามีเราเป็นคนต่างชาติเนาะ ก็ ทำเพจมาเพื่อแบบว่า ให้คติสอนใจผู้หญิงสายฝอโดยส่วนมาก บางคนก็จะหวังว่าผู้ชายฝรั่งทุกคนจะต้องมาเลี้ยงดูเรา
ขออนุโมทนาบุญกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเทพราณีวัสดุ
มีผัวฝรั่งแล้วก็ต้อง รวยจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์อย่างนั้นเสมอไป
1969 ร่วมบุญในวันนี้
ในเพจของเราเนี่ยส่วนมากจะพยายามจะสอนผู้หญิงว่า
1,000 บาทสาธุ
เดทผู้ชายหรือมีสามีเนี่ยก็ต้องใช้สมองด้วยก็ต้องหาทำมาหากินด้วยก็คือ
ทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านร่วมบุญในวันนี้
สอนคติเตือนใจผู้หญิงอะค่ะไม่ให้หลงระเริงกับรูปร่างหน้าตาหรือว่าเวลาผู้ชายมาอะไรอย่างเงี้ย
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เราจะ
แต่ว่าเรา
ทาง
จะสอนให้มีคติในการใช้ชีวิตนะคะแล้วเลือกคู่ครอง
กรรมการตำหนักปู่อือลือ จะสร้าง
แล้วก็มีการขายของบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาคารที่พักญาติผู้ป่วยโรงพยาบาลบึงโขงหลง
เฮฮาสนุกสนานแล้วก็เปิดหมอลำฟัง
จำนวนเงิน
เปิดเพจมา feedback เป็นไงบ้างคะ
ดีมากดีมากคือแต่ก่อนก็
1,500,000 บาท
ทำเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ทำเล่นๆเพราะเราเป็นแม่บ้านนะคะเป็นแม่บ้านเรา
นะครับ สอง เราจะสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียน
ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์แล้วเราก็มองเห็นช่องทางว่าเอ๊ะ
บึงโขงหลงวิทยา
ตรงเนี้ยมันสามารถทำเงินได้นะเราก็เลยแบบว่าโอเคเริ่มมา
10 ห้อง สาม เราจะสร้างหอระฆังณ
ขายผลิตภัณฑ์
วัดสว่างวารี
มีทั้งเครื่องสำอางมีทั้งเครื่องสำอางมีทั้ง
สี่ เราจะสร้าง
เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องรางนะคะของอาจารย์หนูหรือว่าพระอาจารย์ดังๆเราก็จะไปบูชามา
โรงครัว วัดสว่างวารี เงินทุกบาททุกสตางค์ คณะกรรมการ
เพื่อ
และคณะกรรมการที่ปรึกษาตำหนักปู่อือลือ
ลูกเพจใครที่เขาอยากจะบูชาเราก็ มาบูชาผ่านเราได้แล้วก็มีลิปสติกมีแป้งมีอะไรเงี้ยมีทั้งไส้กรอกอีสานมีทั้งกุนเชียงขายทุกอย่างค่ะ YouTube ยังไม่ค่อยทำเพราะว่าเราก็คือเราส่วนมากเราก็จะไปที่
จะดูแลบริหารจัดการ ให้เป็นไปตาม วัตถุประสงค์
เฟซบุ๊กอะค่ะเมียหรั่งฟังลำอะค่ะก็จะเป็นแบบว่าส่วนมากก็จะไลฟ์สดแล้วก็คุยสัพเพเหระสาวๆหลายๆคนก็เข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตก็มีปัญหาคู่ครองก็มีปัญหาครอบครัวก็มีก็จะ
ประธานครับ ประธานนะครับ
ให้คำปรึกษาได้ตาม
ขอประชาสัมพันธ์นะครับจุดรับบริจาคนะครับ
อะไรนะตามความคิดของเราบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจใครก็แต่มันเป็นสิ่งที่เราดำเนินชีวิตในแบบนั้น
เราจะมี อยู่ 2จุดนะ ตรงนี้ จุดที่ 1 นะครับก็คือ
อันนี้คือตอบเองอะไรเองหมดเลยเหรอคะ
หน้าพระวิหารหลังใหม่เจ้าปู่อือลือ
ถ้าเกิดหน้าไมค์เนี่ยส่วนมากจะตอบเองแต่ว่าถ้าเกิดส่งมาช่วงเช้าเนี่ยจะตอบเองเพราะแอดมินยังไม่ตื่นนะ
จุดที่ 2 นะครับท่าน อาจารย์เฉลิมได้ยินเสียงไหม
ค่ะ
คะก็จะมีแอดมินช่วยตอบด้วยนะคะ
กับอาจารย์เฉลิม
ฝากติดตามเพจเมียหรั่งฟังลำนะคะก็จะเป็น
นะครับ ก็มาแจ้งได้เพียง2 จุดนะครับคณะกรรมการจะรองรับ
พี่สอนน้องเหมือนเป็นสาวๆเข้ามาคุยกันในเรื่องการ
ศรัทธา
ก็สาวสายฝอนั่นแหละค่ะเพราะว่าเราก็เมียหลังฟังลำมันก็เคลียร์ๆอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็น
จากพี่น้องประชาชน ในวันนี้นะครับ ครับขออนุโมทนาบุญนะครับ
เพจเมียฝรั่งนะคะจากอีสานฟังหมอลำนะคะแต่ก็พูดภาษากลางด้วยนะคะใครเข้ามาก็ฟังรู้เรื่องหมดแล้วก็จะมีเฮฮาปาร์ตี้บ้างนิดหน่อยอะค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับร้านเอกจักรยาน
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ